เอ้ยลูก เอ้ย เอ้ย โอ้ยไม่เอาขนมด้วยโอ้คิดถึงม้าลูกโอ้คิดถึงม้าลูก อันนี้อันนี้ อันนี้ให้แห้งลูก รู้แล้วลูก อันนี้ให้สโนไวท์ค่ะ อ่ะ เอาอีกว่าเออ อ่ะสโนไวท์แม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วลูกไปแล้วลูกอ่ะ แห้งมาไปแล้วนะ ไปแล้วลูกสโนไวท์มาไปแล้วลูก อาจุย อ่ะลูกอ่ะแม่รู้แล้วที่หนูขนร่วงเพราะอะไร เอาป่ะเนี่ยเนี่ยแม่มีให้หนูสองอันเอาไหมคะ อะไรคิดถึงกันเฉยๆไม่เอาขนมเหรอคิดถึงกันใช่ไหม อ่ะแม่ให้แห้งครับเอาป่ะเอาขนมป่ะ อะไรเจอปุ๊บก็ให้ขนมปั๊บไม่เอาเหรอลูกอ่ะเฉย เออคิดถึงคิดถึงแม่คิดถึงแม่อ่ะอ่ะคิดถึงแม่เอ้ย แห้งสบายดีไหมลูก แห้งสบายดีไหมครับเออเฉยอ่ะเฉย อ่ะแม่ให้แม่ให้ เออเก่งมากลูก <laughs> อันนี้ผมมาให้น้องแห้งครับ น้องแห้งครับ น้องแห้ง น้องไว้บอกผมมาหนูขอได้ไหม <laughs> แห้งครับแม่ให้ครับผมอาจุยอาจุยอาจุย อาจุยจุดจุดจุด เจ้าแห้ง เจ้าแห้งแม่ให้ขนมนะคะ นี่อยู่นี่นะคะโอเคค่ะโอเคค่ะกินเลยค่ะเก่งมากเก่งมาก กินเลยลูก เออแห้งคิดถึงแม่ป่ะวันนี้แม่มาตอนกลางวันไม่เจอหนูนะเอออันเนี้ยนะมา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 มีขนมให้แห้งค่ะ เออดูดูดูได้กินหมาได้กินหมาที่วัดยานอ่ะแม่ให้เออเก่งมากลูก ให้ เออแห้งแห่งเมืองจำลองไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไอ้จุ้ย <laughs> เอาไหมขนม เอาไหมคะไอ้จุ้ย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  <laughs> มาให้หนูค่ะ เออน่ารักมากลูก <laughs> น่ารักมากคิดถึงกันป่ะ <laughs> คิดถึงแม่ป่ะ แห้งคิดถึงแม่ป่ะอาจุ๋ยมาให้แห้งค่ะจุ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 ดูดูดูจุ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 เขินเขินอาจารย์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  อ่ะแม่ให้เออลูก ข้าวมาให้ลูก กัดเล่นอุ้ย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  แห้งมีความสุขไหมลูก แห้งมีความสุขไหมโอ้ยเดี๋ยวไว้หมอมาซื้อมาให้อีกนะลูกนะอาจุยอาจุยแห้งแห่งเมืองจำลองใช่ไหมลูกอาจุยอาจุยอร่อยอร่อยอร่อย แม่ให้พี่เบิร์ดป้อนเน็ตการ์ดให้หนูแล้วนะคะเอ้ยสำหรับหมายี่สิบโลนะคะ ป้องกันพยาธิหัวใจนะเห็บหมัดจะได้หมดนะกันเลื้อนกันอะไรด้วยนะลูกเอ้ยมีความสุขมีความสุข